ใส่ใจแล้วพอจำมันได้
เออ อ้าวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อกินนะกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวพ่อกินไปลูกโอเคโอเค ไป เก้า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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นเฮงๆรวยๆเด้อ โอเค นี่ กินเด่นเลย อยู่น้ำแล้วลูก ไป เอาเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
เห็นไหมครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายตรงนั้นทำ
เขาก็ดำเลยนี่เป็นเผือกยันเขาเลยนะ
เจ้าของเก่าเขา เขาเลี้ยงไม่เก่งเขาไม่บำรุงไม่ไม่ทาผิวมันน่ะ ไอตัวนี้เชื่องมาก
เชื่องมากเลย ใส่เจอเจ้าของดีแล้วล่ะตอนนี้
เป็นเป็นนี่นี่รู้สึกว่า พอเห็นนัก พอเห็นตากล้องนี่มันเริ่มเป็นแล้ว
เป็นเป็นโอ้นี่แหละใหญ่ที่สุดในบ่อวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับเดี๋ยวขออนุญาตยืนหลังรถนะครับแล้วก็จะมีพี่ดอนแล้วก็ พี่แล้วก็ อาจารย์
เราก็ เลี้ยงควายกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแรกที่เราซื้อใช่ไหมก็อย่างที่เห็นยังมี ฮาเล่เล่นในคอกตอนนี้เราก็มีคอกอยู่ตั้งสองสามที่นะ ผมก็มีคอกอยู่ที่หนองใหญ่เราก็มีแม่พันธุ์อยู่ที่ทางกาฬสินธุ์ ทีนี้เรามองว่าควายตัวเนี้ยมันก็เป็นควายเผือกนะครับ แล้วก็เป็นควายไทยที่รูปร่างโครงสร้าง นะดีนะครับ อาจจะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะเรามองว่า อยากจะขยายพันธุ์ไปในทาง ให้การให้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับเพราะเราก็มีแม่พันธุ์ที่ที่ เราเก็บแม่แม่พันธุ์หลายๆบล็อกไว้นะครับเราก็จะพัฒนามันขึ้นมาก็จะเป็นอาจจะอนาคตจะเป็นพันธุ์ของเราเองนะ
ลักษณะของควายตัวนี้มันมันมีจุดเด่นตรงไหนบ้างพี่
จุดเด่นจริงๆแล้วผมมองว่าอย่างเนี้ยคือหนึ่งสายเลือดเลยครับนะโครงสร้างนะครับแล้วเป็นควายสีผิวอย่างถ้าเกิดคนที่ อย่างเซียนเซียนควายที่เขามองกันว่ามันเป็นควายที่รูปร่างมันดี
เราสายสายเลือดค่อนข้างที่ชัดเจนเพราะว่าพ่อเป็น
แล้วมัน
ลุงเพชร
ตัดสินใจนานไหมครับเราจะซื้อควายตัวนี้ได้ครับพี่ ไปดูกี่ครั้งครับพี่
จริงๆก็ต้องบอกว่าครั้งเดียวเลยนะครับ เราก็ เห็นแล้วก็โดย หนึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีไฟอยู่ก่อนเป็นเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเห็นก็ ยังมองว่า อนาคตยังไปได้นะครับ อันนี้ก็ทุกอย่างก็ต้อง ขึ้นอยู่กับอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า หนึ่งเรามองว่าสายตาที่เรามองวันนี้วันข้างหน้าจะถูกหรือผิด อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
ตัดสินใจนานไหมครับ กว่าจะซื้อมาเนี่ยครับ
ก็ไม่นานเลยครับ ก็ตกลงวันนั้นก็ไปเจอก็เห็น พอเห็นปุ๊บก็ยังมองว่ามันมันก็เตะตาเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะ
ชอบ ชอบชอบเลย
ใช่
ซื้อเอาให้ได้วันนั้น
ครับ
จบที่สองล้านห้าเลย
ครับ
ครับ
อืม แล้วลักษณะของพ่อของเจ้าเนี่ยเป็นเป็นสีเผือกไหมครับหรือว่า
ลุงลุงเพชรเป็นเป็นควายที่ที่ดังในเมืองอ่าอุทัยเราติดตามลุงเพชรมานานแล้ว ของบ้านติ๊กควายไทย
อืม
จริงๆมันก็เป็นไฟเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้นะตอนนี้ก็เป็นตำนานแล้วทุกคนก็พยายามหลายๆค่ายหลายๆคอกหลายๆฟาร์มตอนนี้ก็พยายามพัฒนาสายพันธุ์เอาแม่ตัวโน้นบล็อกโน้นพ่อบล็อกนี้มาผสมเพื่อจะหาหาสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา เราก็คิดว่าเราก็จะลองทำประมาณนั้นดูนะ
อ๋อนี่มาจุดจุด
อ่าต่อไปควายไทยอาจเป็นไปอยู่อันดับ โกอินเตอร์ได้
จุดจุดประสงค์นี่คือมาต้องการขยายพันธุ์ใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ เพราะจริงๆควายมันค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งในในการที่ขยายผม
ก็ ตอนนี้ทำทำฟาร์มอ่ามีอยู่สามที่แล้วที่หนองใหญ่ที่หนึ่งแล้วก็บ่อวินที่หนึ่งแล้วก็ที่กาฬสินธุ์อีกที่หนึ่ง
โอ้ย